ไอ้ยีนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาที่สวนยางของ เกษตรกรของเราท่านหนึ่งนะครับ ผู้ ทดลอง เปลี่ยนจาก ระบบกรีดยางนะครับ มาเป็น อัดแก๊สเอทิลีนนะครับ หรือว่าฮอร์โมนเอทิลีนนี่แหละครับ ร่วมกับการเจาะ ซึ่งส่วนนี้จะแปลกหน่อย นะครับ ดัดแปลงอุปกรณ์ ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเดี๋ยวจะไปเจอกับเขาครับคุณโจครับ กับเจ้าหน้าที่ ที่มาดูแลครับ เดี๋ยวจะให้ดู โอเคนะครับ ก็วันนี้เรามาเยี่ยมสวนคุณโจครับ สวนคุณโจก็ อย่างที่ได้เกริ่นนำนะครับ เปลี่ยนจาก ระบบโอ้ฝีมือใช้ไม่ค่อยได้นะโจ
ได้ครับถึงได้เจาะแก๊ส
กรีดหลายคนเนาะ
ครับ
กรีดหลายคนในครอบครัวนะครับ
ครับ
ก็เปลี่ยนจากระบบกรีดอย่างนี้นะครับ มาเป็นการอัดฮอร์โมนเอทิลีนหรือว่าแก๊สเอทิลีนนะครับร่วมกับการเจาะ ซึ่งนี่ผม ช่องเราก็ทำบ่อยนะแต่อันนี้แปลกหน่อยหลอดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับวันนี้เราก็มาถามคุณโจว่า ทำไมถึงเปลี่ยนจากการกรีด มาเป็นการเจาะครับ ให้เห็นหน้าเห็นตา บรรยายเลย
ว่าการเจาะบางทีฝีมือ ไม่ค่อยถึง
การกรีดเนาะการกรีด
ครับ บางทีตอนกลางคืนแล้วก็ประหยัดเวลา ครับประหยัดเวลา เลยมาติดแก๊สเอทิลีน
แบบนี้ แล้วก็เจาะเอา
ครับแล้วก็เจาะเอานะครับ
นะครับ
จะเป็นแบบนี้นะครับหลอด
มันไม่เหมือนกับที่เขาทำทั่วไปนะ
ครับ
ทำไมมาทำอย่างเงี้ยทำไมโจทำอย่างนี้ครับ
ว่าหนึ่งก็คือรูจะใหญ่นิดหนึ่ง แล้วก็
ใหญ่ขึ้น
มันมีแจ็คแบบเป็น ตัวต่อนะครับเนาะ
แป๊บนึงโฟกัสก่อนโอเคอ๋อมันเป็นล็อกๆของมันเนาะเป็นตัวต่อ
ครับ เป็นล็อกเราจะรู้นะครับ เราก็เจาะ สว่านนะครับ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ เสียบมันจะง่ายกว่า หลอดเล็ก
ครับ
นะครับบางทีหลอดเล็กบางทีเสียบเข้าลึกหรือว่า ไม่เข้าเลยบางทีมันก็ กะยาก
ครับ
ครับ
อ๋อนี่คือล็อกแรกล็อกเดียวก็
ล็อกแรกเราจะรู้เลยจบเลยอยู่เลย
จบเลยอยู่เลย ใช้สว่านใช่ไหม
สว่านครับผม
แล้วการติดตั้งเขาแปลกๆนะซิ่งๆนะอย่างเงี้ยโอ้แสดงว่าภูมิปัญญานะ <laughs> เทคนิคส่วนตัวใช่ไหมโจ
ครับ ครับครับ
เทคนิคส่วนตัวนะอย่างนี้นะผมว่าแปลกดี
ครับ บางที ติดแบบ หันมุมลงข้างล่างนี้บางทีน้ำยางบางทีมันไหลกลับย้อนเข้ามาไปตันรู
มันไหลมานี่
ครับผม
อันนี้ได้ผลไหมเทคนิคส่วนตัว
ก็ดีได้ผลครับ
ครับ แล้วทีนี้เปลี่ยนจากกรีดเป็นเจาะ ดีขึ้นมากไหมในเรื่องของผลผลิต
ผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นครับผม
อันนี้กี่เข็ม กี่เข็ม
อันนี้
อันนี้2ใช่ไหม2เข็มบ่
เข็มแรก
เข็มแรก
ครับผมอันนี้เข็มที่สอง
อันนี้เข็ม 2 อ๋อเข็ม2ผลผลิตลดลงหน่อยนึงเนาะ
ครับ ครับ
ก็แค่ทำงาน เจาะ
ประหยัด
1 วัน
เจาะ
เดี๋ยวให้เห็นหน้าคนอยู่
ครับ
เจาะ1 วัน
เว้นสาม
เป็น3 วันเลยเหรอ
ครับ
เพราะอะไรอ่ะไม่มีเวลา
ข้อหนึ่งไม่มีเวลาครับผม
อ๋อ <laughs> ไปทำงานด้วย
ทำงานด้วยแล้วก็ กลับเลิกงานมาตอนเย็นผมก็
เจาะ
เจาะครับผม
ครับ ก็ เดือนหนึ่งขาย2 ครั้งใช่ไหมที่โจเคยเล่าเนาะ
ครับเดือนหนึ่งขายสองครั้งครับผม
ก็ครั้งหนึ่งก็กรีดเจาะแค่ 4 เข็ม
แค่ สี่เข็มก็
ผลผลิต400 กิโลเหรอที่โจบอกหรือเท่าไหร่หรือ
ครับ 400 กิโลต่อครั้งครับ
ปกติโจ กรีดเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเจาะ
เจาะติดแก๊สนะครับ
เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลา
ไม่ค่อยมีเวลาครับผม
ครับ ต่อเลย
ก็เลยต้องมา ติดแก๊สเจาะ แก๊สเอทิลีนนะครับ
อ๋อนี่คุณแจ็คนะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณแจ็ค
หัวหน้า <laughs> หัวหน้าเขตพื้นที่
ปกติกรีดกี่มีดนะได้ขายครั้งหนึ่ง
น่าจะเจ็ดครับผมเจ็ดมีดครับผม
7มีด ได้ประมาณกี่โล400หน่อย
ก็400นิดๆครับ
โจเคยเล่าเนาะอันนี้พี่จำไม่ค่อยได้นะ
ครับ ครับ
ทีนี้เปลี่ยนมาเป็นเจาะจากประมาณ7มีดเหลือแค่เจาะ 4 เข็ม
เจาะ จากเจ็ดมีดครับสี่เข็มสี่เข็มก็เต็มแล้ว
ก็แสดงว่ามัน ประหยัดแรงงานแล้วเนาะ
ประหยัดครับผมประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา
ครับจะได้มีเวลาไป
ทำอย่างอื่นทำงาน
ทำอย่างอื่น ครับทำงาน
อ๋ออันนี้ เอาไว้ทำไม
อันนี้เอาไว้ช่วงหน้าฝนครับผม
อ๋อช่วงหน้าฝนเหรอ
ครับ
อ๋อ ก็เจาะใส่ตรงนี้ใช่ไหมเอาหลอดใส่ตรงนี้เนาะ
ครับ เจาะหลอดใส่ข้างบนครับผมแล้วก็ปิดฝา
อ๋อ ก็ กรีดหน้าฝนก็แสดงว่าเก็บเกี่ยวหน้าฝนก็มีปัญหาเนาะโจเนาะ
ก็ไม่มีปัญหาครับผมเจาะได้สบายครับ
โอ้อันนี้ทำจริงก็เขาก็ตอบ เขาเรียกว่าตอบอะไรนะวิถีชีวิตของคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็ผลผลิตยางก็ ถ้าว่าได้เท่าเดิมก็จะเท่าเดิมแต่ ลดการ
เวลา
เก็บเกี่ยวลงเกือบครึ่งนึงที่เป็นครึ่งนึงก็แล้วกัน ก็ถือว่าถ้าเทียบวันกรีด กับจำนวนผลผลิตได้ก็ถือว่าผลผลิตก็ต้องเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
4 ครั้งกับ7 ครั้งแต่ผลผลิตเท่ากันก็ ถือว่าตัวว่าไงโอเคไหม
ถือว่าโอเคครับโอเคครับ
โอเคเนาะวิธีการนี้แล้วไอเนี้ย เมื่อกี้ถามแล้วเนาะแต่ว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้น
ครับ ก็สูงขึ้นนิดหนึ่งครับแต่
มันตันไหมเวลายางมันออกมันตันไหมตัว
ตันครับผมตันแต่เราจะ
ตัน
สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
แย่ออกง่ายด้วย
แย่ออกง่ายด้วย
ดึงออกง่ายด้วยตัวนี้ถ้ามันตันไม่เหมือนหลอดที่เขาสั่งมาใช้แล้ว
ครับ ถ้าเป็นหลอดนี้ผมก็คือ ทิ้งอย่างเดียว
เหมือนจะต้องทิ้งเนาะขี้เกียจทำ
ต้องทิ้งครับเพราะว่ารูมันเล็ก
เขาท่านี้ก็เปลี่ยนจากกระเป๋าถุงเป็นไซลิง
สลิงเราจะรู้ปริมาณ
โอเค
แอซิทิลีนเข้าไป
โอ้ขอบคุณมากนะครับคุณโจวันนี้ได้มาเห็น สิ่งที่เรา ไม่เคยเห็น มันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า อาจจะเรียกว่าเทคนิคส่วนตัวภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาเทคนิคส่วนตัวที่เขามาทำ
นวัตกรรม
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ วิธีการนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโจนะครับแล้วก็คุณแจ็ค เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ